ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการสิ้นสุดชั่วคราวของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประกาศยึดอำนาจการปกครองประเทศตามประกาศฉบับที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนั้น เพื่อให้การบริหารราชการภายในราชอาณาจักรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงดำเนินการจึงให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลงชั่วคราว วงเล็บหมวดสอง ในส่วนของพระมหากษัตริย์ สอง ให้คณะรัฐมนตรีว่าการสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ สาม วุฒิสภายังคงปฏิบัติหน้าที่ตามจำนวนสมาชิกวุฒิสภา วุฒิสภาที่มีอยู่ณวันที่ประกาศฉบับที่มีผลบังคับใช้ สี่ ศาลทั้งหลายคงมีอำนาจดำเนินการพิจารณาและพิพากษาอาคาคดีตามบทกฎหมายและประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ห้า องค์กรอิสระและองค์กรอื่นๆตามรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ